วันนี้จะมารีวิวพลธนูเทียนสงนะครับพลธนูเทียนสงเนี่ยมีความสามารถนะครับค่อนข้างที่จะดี ถ้าเกิดอัพสายบนเนี่ยจะเป็นสายยิงเจาะเกราะนะครับแล้วก็เพิ่มระยะการยิงนิดหน่อย อัพสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และจาก แปดสิบ ก็มีเพิ่มอัตราการยิงแม่นยำต่างๆนะครับหลักๆแล้วตัวละครเนี้ยจะเป็นการยิงเจาะเกราะค่อนข้างที่จะแรงประมาณพันหรือว่า สองพัน ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้านะครับใส่รูนดีๆ ผมรับรองว่าน่าจะ สามพัน ได้ หรือว่า สองพันห้าร้อย เกือบ สามพัน ได้นะครับอันนี้ผมใส่คร่าวๆเนี่ยก็ยิงทับม้านะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ สองพัน พลทหารทั่วไปเนี่ยก็ สองพัน กว่าๆณปัจจุบันนะครับเลเวลสิบ พลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กำลังพลนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด คนควบคุมนะฮะสองร้อยหกสิบ ระยะการวิ่งการเคลื่อนที่นะครับค่อนข้างที่จะช้านิดหน่อยนะฮะอยู่ที่ ห้า ระยะการยิงนะครับอัพอันนี้แล้วนะจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ จาก แปดสิบก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับกระสุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อัตราการยิงนะครับทะลุเกราะนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ยังอัพไม่เต็มนะครับแค่เลเวลสิบนะครับถ้าเกิดอัพสูงสุดเนี่ยก็จะน่าจะประมาณเจาะเกราะเนี่ยทะลุทะลวงเนี่ยน่าจะ สองพัน กว่า ส่วนพลังป้องกันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับค่อนข้างที่จะที่จะบางเพราะว่าเป็นทัพธนู หลักๆแล้วนะครับผมไม่ทราบว่าคนอื่นเนี่ยอัพเป็นสายอะไรนะครับผมเน้นยิงแรงอย่างเดียวเลยเพราะว่ายิงธนูเนี่ยมันต้องยิงแรงอยู่แล้วนะครับเลยอัพยิงแรงอย่างเดียวนะครับผมจะมีเท่านี้นะฮะส่วน rune เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่า rune คุณผู้ชมเนี่ยมีอะไรที่สามารถใช้ได้หลักๆเลยก็มียิงเจาะเกราะยิงทะลุเจาะเกราะทำให้บาดเจ็บแล้วก็เป็นพวกเพิ่มแต้มนะครับในการยิงแรงถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเอาวิ่งเร็วก็ใส่วิ่งเร็วหาวิ่งเร็วมานะครับจะใส่แม่นยำก็ใส่แม่นยำก็ได้นะแต่ผมมีอันเดียวก็เลยสองจิตสองใจใครที่มีรูนสีม่วงสีฟ้าอะไรเงี้ยลองพยายามอย่าเพิ่งใช้ตัวที่มันต่ำๆแล้วกันนะครับลองพยายามตัวที่มันแบบหลักๆที่เราจะใช้เยอะๆอย่างเช่นจินจงพลธนูต่างๆพลปืนต่างๆเนี่ยที่เราจะใช้หลักๆนะครับแล้วก็หาใส่กันได้แต่ของผมเนี่ยก็ลองเก็บเอาไว้ก่อนแต่จินจงของผมเนี่ยก็ใส่รูนเต็มแล้วโอเคหลักๆแล้วก็มีเท่านี้นะฮะสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะยิงแรงนะบอกไว้ก่อนแต่ยิงช้านะครับช้าแต่แรงเจาะเกาะด้วยเลือดลดปุดๆนะยังไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยสำหรับเกม conqueror's blade สวัสดีครับผม